สุดอาลัยน้าค่อมเชิญยิ้ม ได้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า จากการโพสต์ของไอซ์ ณภัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อม คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ สุดอาลัย เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนต่างมาแสดงความเสียใจกันอย่างทั่วหน้า สำหรับพี่ชาติ ชาแนลก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมเชิญยิ้มด้วยนะครับ นับจากนี้ไปเราจะไม่ได้เห็นตลกอาวุโสคนนี้อีกแล้วน้าค่อมจะอยู่ในใจของเราตลอดไป หลับให้สบายนะครับ